สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้อยู่กับคุณครูอาทิตย์สังวิเศษนะครับ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระการเรียนรู้ที่สองครับ หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม หน่วยการเรียนรู้ที่สามครับ การเมืองการปกครองของไทย นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับผม อ่า เรามาดูเนื้อหารายละเอียดนะครับ จากอดีตเนี่ยในอดีตเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยมีการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสมัย อ่าอยุธยานะครับ แล้วก็สุโขทัย กรุงธนบุรี หรือแม้แต่ช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับผมเราก็จะมีการปกครองในระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชอยู่นะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านมาจนถึงพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ มาเป็นการปกครองที่ใช้ชื่อว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองนะครับ โดยมีรัฐธรรมนูญนะครับจำเลยครับ อันนี้เก็บความรู้นะครับ มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศนะครับ ทีนี้เรามาดูว่ารายละเอียดว่า การปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ย ในประเทศสมาชิกอาเซียนสิบประเทศเนี่ย ยังมีอยู่หนึ่งประเทศนะครับที่ ยังใช้ระบอบการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อยู่ นั่นก็คือประเทศบรูไนนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นเกร็ดความรู้ที่เพิ่มให้นักเรียน ทีนี้เรามาดูรูปแบบการปกครอง ของเรานะครับว่า มีรูปแบบหรือลักษณะอย่างไรนะครับผม หนึ่งครับประเทศไทยเป็นราชอาณาจักร อันหนึ่งอันเดียวกันจะแบ่งแยกไม่ได้ หมายความว่าใครจะมาแยก ตั้งตนเป็นอิสระจากดินแดนไทยนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับอ่า สองครับประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเราประกอบด้วย อาสีของธงชาตินะครับผมเรา มี เรียกว่าธงไตรรงค์ใช่ไหมครับคือมีสามสีนะครับแต่ เป็นห้าแถบสีนะครับแต่มีสามสีคือ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของใช่ไหมครับของประเทศไทยเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในประเทศไทยเนี่ย จึงได้ชื่อว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเรา มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของปวงชนชาวไทยให้เป็นปึกแผ่นและก็ร่มเย็น นะครับ สามครับอ่าหัวข้อนี้จะเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยนะครับอ่าเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศได้แก่ อำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการนะครับโดยพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรีและอำนาจตุลาการผ่านทางศาลนั่นเองนะครับผม ทีนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับขอให้นักเรียนตั้งใจดูนะครับในส่วนนี้เพราะว่าจะมีรายละเอียดเยอะแยะเลยนะครับ เรามาดูครับอำนาจอธิปไตยนะครับผมแบ่งออกเป็นสาม นะครับหนึ่ง อำนาจนิติบัญญัตินะครับนิติแปลว่ากฎหมายบัญญัติแปลว่าการตั้งขึ้นสร้างขึ้นนั่นแปลว่าอำนาจในการ ตั้งกฎหมายขึ้นมานั่นเองครับ สองอำนาจบริหารครับอ่าชื่อก็บอกบริหารคือบริหารจัดการประเทศนี่แหละนะครับ และสามอำนาจตุลาการตุลาการอ่า ก็คืออำนาจในการตัดสินคดีความต่างๆนั่นเองนะครับ เรามาดูอำนาจแรกเลยครับอำนาจนิติบัญญัตินะครับ พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติผ่านทาง รัฐสภานะครับผมก็คือ ที่คณะ รัฐมนตรีแล้วก็สสนะครับแล้วสวเนี่ยเข้าไปประชุมอภิปรายอะไรกันนั่นแหละที่นักเรียนเคยเห็นในข่าวนะครับนั่นแหละเราเรียกว่ารัฐสภานะครับผม โดยรัฐสภามีหน้าที่ออกกฎหมายครับอ่ากฎหมายต่างๆที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้ครับก็คือต้อง เสนอเข้าไปในรัฐสภาแล้วก็รัฐสภาโหวตนะครับโดยการยกมือหรือเสียบบัตรอะไรก็แล้วแต่นะครับว่า จะยอมรับกฎหมายนี้ไหมแต่ก่อนที่เขาจะโหวตเนี่ยเขาต้องมาวิเคราะห์พิจารณาวิจารณ์ก่อนนะครับว่ากฎหมายนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับก่อนที่จะออกมาเป็นกฎหมายให้เราใช้กันนะครับ สองครับควบคุมการทำงานของรัฐบาลอ่าสามฝ่ายนี้ควบคุมซึ่งกันและกันนะครับคือถ้า รัฐบาลทำไม่ดีนะครับผมก็ทำไมครับอ่ายื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภานั่นเองนะครับถ้า ผลโหวตว่ารัฐสภาเออหรือ รัฐบาลเนี้ยทำงานไม่ดีนะครับคะแนนน้อย ต่ำกว่าหรือว่าแพ้ฝ่ายค้านเนี่ยก็ทำไมครับ ก็อาจจะต้องลาออกนะครับยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นอำนาจนิติบัญญัติเนี่ยเป็นอำนาจในการออกกฎหมายและการกรองกฎหมายที่จะนำไปใช้ในการบริหารประเทศนะครับโดยกฎหมายที่ออกมานั้นจะต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม หน่วยงานที่เข้ามาทำหน้าที่นี้คือ อ่ารัฐสภานั่นเองนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยรัฐสภาของไทยเนี่ยประกอบด้วยสองสภานะครับนั่นเอง สภาผู้แทนราษฎรและ วุฒิสภานะครับผม สองสภานี้นะครับเป็น ผู้ที่ทำงานอยู่ในฝ่ายอำนาจนิติบัญญัตินะครับ ต่อมาครับอำนาจบริหารนะครับผมอ่าคือคนที่บริหารจัดการประเทศให้เจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับผม ทำโดยคณะรัฐมนตรีมีใครเป็นหัวหน้าครับอ่านายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับเป็นหัวหน้าของคณะรัฐมนตรีนะครับผม หน้าที่คือบริหารประเทศให้เป็นไปตามกฎหมายอ่าเห็นไหมครับเกี่ยวเนื่องกันนะนิติบัญญัติออกกฎหมายมาคณะรัฐมนตรีปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อให้บริหารประเทศให้เจริญก้าวหน้านะครับ เพราะฉะนั้นอำนาจที่บริหารเนี่ยเป็นอำนาจในการกำหนดนโยบายและแนวทางการปฏิบัติงานในการบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อสร้างความเจริญเติบโตให้แก่ประเทศและสร้างความสงบสุขให้แก่ประชาชนหน่วยงานที่เข้ามาทำหน้าที่นี้คือ รัฐบาลนั่นเองนะครับ หรือคณะรัฐมนตรีนั่นแหละนะครับ โดยมีใครเป็นหัวหน้านะครับซึ่งได้แก่ คณะรัฐมนตรี นะครับผมต่อมาครับ อำนาจตุลาการอ่าอำนาจในการตัดสินคดีความนะครับผม ผ่านการอ่าใช้อำนาจผ่านศาลนะครับคือศาลยุติธรรมศาลแพ่งศาลอาญา หรือไม่ก็ศาลปกครองหรือศาลรัฐธรรมนูญเหล่านี้ก็เป็น อยู่ในอำนาจของตุลาการทั้งหมดนะครับผม ศาลทำหน้าที่อะไรครับตัดสินคดีความตามกฎหมายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอำนาจตุลาการเนี่ยเป็นอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรม ห <coughs> น่วยงานที่เข้ามาทำหน้าที่นี้คือ ศาลนั่นเองครับผม ต่อมาครับสี่ครับรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะครับ คือถ้ามีกฎหมายอะไรก็ตามที่ออกมานะครับหรือบัญญัติมาเนี่ยขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยคือกฎหมายนั้นก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับผมเพราะว่ามีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายแม่บทสูงสุดใน ห้าครับรูปแบบการปกครองไทยแบ่งออกเป็นรัฐสภาประกอบด้วยอ่ะรัฐรัฐสภาประกอบด้วยสภาสองสภาคือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานั่นเองอย่างที่ครูที่อธิบายไว้นะครับ หกครับประชาชนชาวไทยย่อมได้รับการคุ้มครองตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดอ่าคือคนประชาชนชาวไทยมีสิทธิและเสรีภาพที่จะแสดงออกนะครับแต่ต้องทำโดยไม่ผิดกฎหมายนั่นเองนะครับผม เจ็ดครับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิคือสิ่งที่เราควรจะได้รับสิทธิเสรีภาพคือความอิสระในการทำกิจการใดๆนะครับและความเสมอภาคของผู้คนย่อมได้รับความคุ้มครองและถามว่าความคุ้มครองจากอะไรคุ้มครองจากกฎหมายนั่นเองนะครับผม แปดครับประชาชนมีสิทธิ์ออกเสียงหรือลงสมัครเพื่อรับ การเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎรตามที่กฎหมายกำหนดอ่า ถ้าเราไม่สมัครแล้วก็มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงในการเลือกผู้แทนเราเข้าไปนะครับ เก้าครับรัฐบาลมาจากเสียงส่วนใหญ่ของผู้แทนราษฎรในสภานะครับและมีฝ่ายพรรคฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลรัฐสภานะครับผม หรือรัฐบาลนั่นเองนะครับผม อ่าเรามาดูว่า อ่าขั้นตอนนี้คืออะไรครับก็คือเมื่อเราเลือกสสเข้าไปในสภาแล้วเนี่ยนะครับสสเหล่านั้นเนี่ยก็จะไปยกมือเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งถ้าพรรคใดหรือฝ่ายใดเนี่ย นะครับมีสสจำนวนมากนะครับก็ ทำไมครับ ก็จะสามารถที่จะตั้งรัฐบาลหรือตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาได้นะครับผมถ้ามีจำนวนเสียง รวบรวมจำนวนเสียงมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งได้ซึ่ง ฝั่งที่ไม่ได้รับคัดเลือกหรือว่าฝั่งที่มีจำนวนน้อยเนี่ยก็จะกลายเป็นฝ่ายค้านซึ่งฝ่ายค้านเนี่ยก็จะทำหน้าที่ ตรวจสอบนะครับผม การทำงานของรัฐบาลอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลหรืออะไรที่รัฐบาลทำไม่ดีก็จะเสนอยติอภิปรายไม่ไว้วางใจหรืออะไรก็แล้วแต่ตามกระบวนการของรัฐสภานะครับผม สิบครับประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพในด้านต่างๆเช่นเสรีภาพในการนับถือศาสนาอันนี้ครูที่สอนบ่อยเลยนะครับคือในประเทศไทยเนี่ยให้อิสระในการนับถือศาสนานะครับซึ่งศาสนาหลักห้าศาสนา ของคนไทยที่คนส่วนใหญ่นับถือเนี่ยนักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วเนาะนะครับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมแล้วก็สิทธิในการรับการศึกษาแต่เสรีภาพเหล่านี้นะครับแล้วก็สิทธิเหล่านี้นะครับทำไมครับ ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับอ่าเช่น ในการนับถือศาสนาเนี่ยถ้านักเรียนไปนับถือลัทธิต่างๆที่มัน ไม่ดีนะครับคือยกตัวอย่างง่ายๆคือ ทำไม่ดีนะครับก็คือลัทธินั้นหรือว่าอะไรนั้นก็เป็นการทำผิดกฎหมายนะครับก็ทำไมครับอาจจะโดนดำเนินคดีได้ครับอ่าเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับ คือเราแสดงความคิดเห็นได้แต่ต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายนะครับผมเพราะว่าถ้าเกินขอบเขตของกฎหมายก็จะอาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้อ่าสิทธิในการได้รับการศึกษาเนี่ยอย่างเช่นการศึกษา ขั้นพื้นฐานเนี่ยนักเรียนต้องอ่าภาคบังคับเนี่ยนักเรียนต้องจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับซึ่งทำไมครับอ่าก็จะมีนโยบายเรียนฟรีสิบห้าปีที่นักเรียนไม่เสียค่าจ่ายค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียนเลยใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นสิทธิและเสรีภาพที่นักเรียนพึงจะได้รับนะครับผม ต่อมาครับเรามาดูความสำคัญของการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยให้ความสำคัญกับประชาชนในฐานะเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับเป็นระบอบที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการบริหารประเทศ ซึ่ง ส่วนร่วมในการบริหารประเทศเนี่ยมีอยู่สองทางครับคือทางตรงและทางอ้อมอ่ะเรามาดูทางตรง ทางตรงเช่นการชุมนุมประท้วงรัฐบาลในกรณีที่รัฐบาลไม่แก้ไขปัญหาปากท้องให้แก่ประชาชนอ่า เรามีสิทธิ์ที่จะประท้วงนะครับแต่การประท้วงต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายนะครับผมไม่ไปทำลายทรัพย์สิน หรือของมีค่าของทางราชการหรือ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ให้เกิดความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนนะครับผมเพราะฉะนั้น การประท้วงเนี่ยก็ต้องปราศจากอาวุธด้วยนะครับเราถึงจะประท้วงได้นะครับ ทางอ้อมโดยการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรให้เข้าไปทำหน้าที่แทนเรานะครับอย่างผ่านกระบวนการรัฐสภาอย่างที่อุทิศอธิบายอธิบายให้ฟังเมื่อกี้นั่นเองนะครับ บทบาทของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจึงมีความสำคัญมากนะครับ ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยซึ่งแบ่งออกเป็นได้เป็นสามด้านนะครับผม หนึ่งด้านความเสมอภาคครับ สองด้านสิทธิและสามด้านเสรีภาพ เรามาดูด้านแรกเลยครับด้านความเสมอภาค นะครับด้านความเสมอภาคนะครับ คือการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยทำให้ประชาชนมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันเช่น หนึ่งได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกันคนทุกคนในประเทศไทยใช้กฎหมายตัวเดียวกันนะครับผม ทำผิดก็ต้องโดนลงโทษนะครับผม สองมีความเท่าเทียมกันในการเข้าเรียนหนังสือนะครับโดยเฉพาะการศึกษาขั้นพื้นฐานที่รัฐจัดให้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย นะครับ สามครับมีความเท่าเทียมกันในการตรวจรักษาสุขภาพ ที่ได้มาตรฐานในโรงพยาบาลและสถานบริการสาธารณสุขต่างๆคือเมื่อนักเรียนหรือผู้ปกครองหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยเกิดอาการเจ็บป่วยนะครับก็ต้องได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลนะครับผมเท่าเทียมกันนะครับไม่เลือกว่าใครจะเป็นคนจนคนรวยอ่าคนรวยอาจจะไปทำไมครับอ่าโรงพยาบาลเอกชนนะครับผมที่ทำไมค่าใช้จ่ายจะแพงกว่ารัฐบาลนิดนึงแต่ไม่ต้องรอคิวหรือก็มีผลดี อ่า อีกอย่างหนึ่งไปนะครับผม ต่อมาครับด้านสิทธินะครับคือการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยทำให้ประชาชนมีสิทธิต่างๆดังนี้ครับ หนึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเช่นตำรวจจะต้องจะเข้าไปตรวจค้น บ้านเรือนของประชาชนไม่ได้ถ้าไม่มีคำสั่งของศาลนะครับผมอยู่ดีจะอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วเดินเข้ามาในบ้านเราแล้วคนนู้นคนนี้ไม่ได้ครับต้อง มีคำสั่งศาลมาด้วยนะครับว่าศาลสั่งให้ตำรวจชุดนี้หรือคนนี้สามารถเข้าไปค้นบ้านได้นะครับผม ถ้านักเรียนดูใน หนังในละครนะครับที่บอกว่าอะไรจะเข้าไปค้นบ้านต้องรอหมายศาลหรืออะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้แหละครับนักเรียน สองครับทรัพย์สินของประชาชนได้รับความคุ้มครองรัฐหรือบุคคลที่ไม่ใช่เจ้าของไม่มีสิทธิ์ที่จะนำทรัพย์สินที่ตนไม่ได้ เป็นเจ้าของเนี่ยไปเป็นของตนเองได้นะครับผมก็คือมีกฎหมายคุ้มครองครับ ใครจะมาหยิบมาลักขโมยของเราหรือว่าอยู่ดีจะมาเข้ามาอยู่ในบ้านเราเลย โดยที่ไม่ขออนุญาตเราหรือว่าอยู่ดีจะมาทำมาหากินในพื้นที่ที่ของเราเนี่ยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าจะมีกฎหมายคุ้มครองเราอยู่ สามครับประชาชนมีหลักประกันในเรื่องความปลอดภัยและการได้รับสวัสดิการในการทำงานอ่ะก็จะมีกฎหมายแรงงานครับว่า อ่าถ้าทำงานวันละกี่ชั่วโมงนะครับห้ามเกินกี่ชั่วโมงเกินเป็นโอแล้วก็ทำไมครับอ่ามีหลักการประกันความปลอดภัยเช่นประกันสังคมหรือว่าประกันอุบัติเหตุนะครับต่างๆนะครับที่ทางบริษัทหรือทางเจ้าของงานที่ออกให้แก่นักเรียนนะครับเออแก่คนทำงานนะครับผม สี่ครับผู้สูงอายุและผู้พิการมีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการหรือสิ่งอำนวยความสะดวกและความช่วยเหลือที่เหมาะสมจากรัฐ เช่นอะไรครับอ่าเช่นคนแก่อายุหกสิบปีขึ้นไปก็ได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลใช่ไหมครับหรืออะไรอีกล่ะ อ่าคนพิการนะครับก็ได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเหมือนกัน ซึ่งผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ยก็จะมีเวลาไปสถานที่ต่างๆก็จะมีที่จอดรถสำหรับผู้พิการนะครับทำไมครับอ่าที่จอดรถสำหรับผู้สูงอายุห้องน้ำสำหรับผู้พิการหรือห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุแยกกันออกมานะครับผมเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้คนเหล่านี้นะครับ ต่อมาครับด้านเสรีภาพนะครับการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยทำให้ประชาชนมีเสรีภาพต่างๆดังนี้ครับผม เสรีภาพในการนับถือศาสนาอ่าเราจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งต้องเป็นศาสนาที่ไม่ขัดต่อกฎหมายนั่นเองนะครับ เลือกประกอบอาชีพที่ถูกกฎหมายได้ตามที่ตนต้องการประกอบอาชีพที่ถูกกฎหมายก็คืออาชีพสุจริตนั่นเองครับคืออาชีพที่ถูกกฎหมายนะครับ แต่ว่าทำไมครับ ต้องทำไมครับอ่าดูด้วยว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ย เบียดเบียนคนอื่นไหมหรือว่าทำผิด สิทธิเสรีภาพของคนอื่นไหมไป อาชีพเราเนี่ยไปริดรอนสิทธิเสรีภาพของคนอื่นหรือเปล่าด้วยนะครับผม สามครับแสดงความคิดเห็นไม่กระทบกระเทือนต่อผู้อื่นหรือไม่ผิดศีลธรรมเช่น ไม่ว่าจะเป็นการพูดการเขียนการพิมพ์หรือการโฆษณานะครับโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ เราต้องระวังนะครับโดยเฉพาะในการคอมเมนต์ในโลกโซเชียลต่างๆเนี่ยครับ คือบางครั้งเนี่ย เราคอมเมนต์ไปนะครับด้วยถ้อยคำที่รุนแรงเนี่ยเจ้าของผู้ที่ว่าหรือว่าผู้ที่ถูกเราว่าเนี่ย นะครับ อ่ะขออภัยผู้ที่ถูกเราว่าเนี่ยสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับถ้าเขาแคปหน้าจอของเราที่เราไปพูดว่าเขาด้วยวาจาหยาบคายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับไปแจ้งความนะครับผม สี่ครับสามารถรวมตัวกันเป็นสมาคมสหภาพสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรหรือองค์กรรูปแบบอื่นๆได้ นะครับ กล่าวได้ว่าเนี่ยภายในภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนจะได้รับความคุ้มครองในด้านความเสมอภาคสิทธิและสิทธิภาพอย่างมากนะครับ ประชาชนมีโอกาสที่จะพัฒนาตนเองและสามารถที่จะเข้าไปดำเนินการใดๆตามระเบียบที่สังคมกำหนดไว้อย่างเสมอภาคและเป็นธรรม อ่าเรามาดูใบงานนะครับอ่าใบงานที่สิบแปดนะครับเรื่องอำนาจอธิปไตยและความสำคัญของระบอบประชาธิปไตยนะครับ ก็ตามที่แผนผังที่ครูทิศขึ้นใน PowerPoint นะครับก็คือนักเรียนก็มาเติมคำที่หายไปนะครับเช่นอำนาจนิติบัญญัติอ่าใช้ผ่านอะไรครับ รัฐสภาหน้าที่คือออกกฎหมายนะครับอ่าอำนาจอธิปไตย อ่าใครครับ อ่าอันแรกใส่ อำนาจอธิปไตยและอันแรกคืออำนาจอะไรครับ อำนาจอะไรครับอ่าบริหารใช่ไหมโดยมีคณะรัฐมนตรีหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีคือทำอะไรใส่ไปนะครับผม ทีนี้ครูทิศ ลืมแจ้งไปว่า ทำไมต้องแยกสามอำนาจนี้ออกจากกันเพราะว่าเพื่อเป็นการถ่วงดุลอำนาจไม่ให้อำนาจใดอำนาจหนึ่งเนี่ยทำไมครับ มีมากจนเกินไปนะครับผมเลยต้องแยกเป็นสาม อำนาจนะครับเพราะฉะนั้นการแบ่งอำนาจอธิปไตยออกเป็นสามฝ่ายเพื่ออะไรเพื่อถ่วงดุลอำนาจและตรวจสอบซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับผม แล้วต่อมาครับ สามจุดสอง นะครับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความสำคัญอย่างไรอ่ะก็ใส่ไปนะครับความสำคัญอย่างที่ครูอาทิตย์ได้อธิบายให้ฟังนะครับผม ถ้าเรียนเรียนไม่เข้าใจเนี่ยหรือว่าข้อมูลที่ครูอาทิตย์ฟัง อ่าที่ครูอาทิตย์ให้ฟังเนี่ยหรือว่าที่สอนเนี่ยยังไม่พอหรือว่าครูอาทิตย์พูดเร็วไปฟังไม่ทัน กรอ วิดีโอดูแล้วเที่ยวสองเที่ยวก็ยังไม่เข้าใจก็นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนหนังวิชาสังคมศึกษาชั้นป สี่ นะครับหน้าที่ สามสิบถึงสามสิบห้า นั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ